เอาละฮะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมนะฮะ PatStarCH chanel นะฮะตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นะฮะที่มีชื่อว่า Best War นะฮะอยู่ในเซิร์ฟแบบ เอ็ม ซี เซ็กซินนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมเอ่อมินิเกมนะฮะที่มีชื่อว่า Best War กันนะฮะเฮ้ยเพื่อน เนี่ยผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ย ผู้หญิงว่ะ เฮ้ยสามว่ะสามรุมหนึ่งว่ะเฮ้ย เฮ้ยสามรุมหนึ่งว่ะ เฮ้ย เอ่อเหล็กอยู่ไหนนะ เหล็กมันน่าจะเกิดรวมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเกิดรวมดูทรง เหล็กน่าจะเกิดรวมโอเคแต่ขอ เอ่อเพื่อนเพื่อนไปแล้วเพื่อนกันเตียงงั้นผมก็ต้องต่อไป หรือเปล่าโอเคผมต้องต่อนะ ต่อต่อไปต่อไป ข้างล่างนั้นมีชื่อเซิร์ฟด้วยนะครับ โอเคทอง ทองเก็บไว้เพื่อละกันนะฮะเดี๋ยวเราไปกลางกัน เอ่อรู้สึกว่าเพื่อนจะกันเตียงให้เราแล้วนะฮะก็น่าจะไปกลางได้อุ้ย โอ้โห ไอ้บ้าเลยก็นึกว่าเสื้อเกราะเพชรเยสสเต็ปว่ะเฮ้ยเยสสเต็ปว่ะ เฮ้ยทำได้ไงวะน่ะ โคตรเทพเลยว่ะ ตีอะไรอะไรตกไปสิตกไปสิตกเอ้ยตกไป โอ้ยเพชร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 ห้าเม็ดเพชรห้าเม็ด เฮ้ยเพชรห้าเม็ดเฮ้ยมีใครมาวะวะ เฮ้ยมีใครมามีใครมามีคนมาเอาเพชรไปเก็บที่บ้านก่อนนะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโถ โดนเอ้ยมันมามันมาเพื่อนมา มันมาเพื่อน มันมาเอ้ย อะไรครับเนี่ย โหแตกมาแตกเรียบร้อย ไม่นะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าเลย เดี๋ยวเรามาหาห้องเล่นกันใหม่ดีกว่านะ โอเคตัดไปเดี๋ยวตอนที่เราเล่นแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปนะฮะ ตัดไป โอเคมาอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้โหตามเมื่อกี้แบบยังไม่ได้ตั้งตัวเลยอะแบบต่อไปฐานไม่น่าเลย น่าจะกันเตียงให้ดีก่อนนะเดี๋ยววันเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรามาแก้ตัว โอเควางไปวางไป เฮ้ยยาฮิวว่ะ อะไรวะเนี่ย น่าจะการตกนะดูดู เฮ้ยพี่แก๊กเทพว่ะเฮ้ย ได้พี่แก๊กเทพนะฮะเดี๋ยวเรากันเตียงก่อนแล้วกัน ไม่เอาเหมือนตาที่เลี้ยวนะฮะ เฮ้ยบล็อกห้าบล็อกไม่น่าจะพอผมคิดว่าบล็อกนี้น่าจะแข็งสุดแล้วนะฮะดูไปแล้วถ้าเราวางกล่อง ถ้าเราวางเป็นกล่องบล็อกมันมันสามารถทะลุไอ เขาเรียกว่าอะไรอะตีทะลุกล่องบล็อกได้นะฮะ ผมก็เลยเอาเป็นบล็อกนั้นแทนบล็อกนั้นน่าจะแข็งนะฮะ เป็นไรทำไมได้อะไร gunpowder เหรอ ใช่ป่ะ อ่า gunpowder เอาไว้ว้าวกับฐานนะฮะ โอเค โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ขอโทษเพื่อน ขอโทษ โอ้โห ขอโทษ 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 ไม่น่าเลย ระเบิดใส่หน้าเพื่อน เพื่อนกำลังวิ่งมาแลกของไอเวน โอ้ยบ้าเอ้ย เอากันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เสียงเมาส์คีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยนะครับผม อุ้ย โห สิบวิ อย่างกับคนตาบอดเนี่ย โอ้ย ชิบหายแล้ว เพิ่มเลือด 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 โอ้ย บ้าเอ้ย โอ้ย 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 ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าหิว เฮ้ย เต็ม สวย ไม่ได้หิวว่ะ โอเค โอเค เราน่าจะได้เกาะเพชรนะฮะ ตอนนี้เขาแจกยศฟรีนะฮะ ผมก็ไม่ได้โปรโมทให้เขาหรอก แต่ว่าเซิร์ฟนี้เขาผมผมเล่นผมเล่นเซิร์ฟเขามานานนะฮะ เอฟ ซี เสกสินนะฮะ ใครอยากเข้ามาเล่นก็เล่นได้นะฮะ ผมไม่ได้โปรโมทให้เขานะฮะ ก็ตามความสมัครใจแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไอดีของเซิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เอาไว้พิมพ์อะ เออ อะไรอย่างอะ ไอ พี เซิร์ฟนะฮะ โอเค ตรงนี้เราได้กางเกงแล้วนะครับ กางเกงกางเกง หมวก รองเท้าสิบอ่ะ โอเค เออ ใจเย็น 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 เสียวไประเบิดไอ้เวียงเอ้ย โอเค แลกบล็อกมาหน่อยแล้วกัน ได้สี่สิบสองบล็อกนะฮะ โอเค อันนี้ กันเตียง เดี๋ยววันนี้รอบนี้เราจะกันเตียงนะฮะ อาจจะไม่ได้บู๊ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ทีเดียวเองอะ ตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห โห โอ้โห นัวจัด เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น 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 โอ้โห ตายแน่เลย นาน ชิบหายแล้ว ไปแล้วเพื่อน ไปแล้ว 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 เฮ้ย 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 ใจเย็น เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมา ใจเย็นนะเพื่อน ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะมาไหมเนี่ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเห็นว่ะเฮ้ย เฮ้ยหลบหลบหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้ว ไอ้เพชรก็ตีบล็อกช้าช้าเฮ้ย มันจะมาแล้วเนี่ยมันจะฆ่าผมแล้วใจเย็น เฮ้ยโอ้โหก็ตกใจหมดเลยว่าตกไอ้บ้าเอ้ย โอเคโอเคขึ้นได้ขึ้นได้ ไม่มีใครครับไม่มีใคร เฮ้ย ตีตกตีตกเอ้ยตีตกเว้ยตีตกกันหนึ่งเว้ย เฮ้ย ตีตกกันหนึ่งนะ เอ้าทำไมกินไม่เก็บอ่ะ โอเคโอเค เราจะตั้งฐานตั้งหลักใหม่นะ ตอนนี้เราอยู่สีอะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะ โอเคโอเค แต่คือประเด็นคือตกไปไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยเราก็ไม่มีบล็อกไม่มีอาหารด้วยชิบหายแล้วอุ้ย แอะ โอ้โห บ้าเอ้ย โอ้อันนี้นะที่เขามาบอกกันว่าก็คือ เอ่อโอเคห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โถ่เอ้ย เฮ้ยวอร์มไงวอร์มโถ สองตาที่แล้ววอร์ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เกือบตกโอ้โห อ้าว อ้าวของอยู่นี่เหรออุ้ย เกือบตก ชิบหายแล้ว โอเคโอเคโอเค เอาเลยนะ อันนี้กันอันนี้กันเอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อน โอเค เตียงกูเตียงกูเตียง โอเคโอเคกูเตียง เตียงก่อนนะฮะ เตียงก่อน อ๋อเพื่อนโดนอะไรน่ะ โอ้ไปโกไรเดอร์เลยไอ้เวงเอ้ย ปึ๊บปึ๊บไปล้อเขาไม่ดูตัวเองเลยเฮ้ยไอ้บ้า เออติดอะไรวะเนี่ยเดินชอบติดตรงนั้นนะ โอเคตรงนี้น่าจะสร้างสักสามบล็อกนะฮะเพื่อน่าจะพอดีนะฮะ โอ้ เฮ้ยโอ้แม่งดิ ชิบหายแล้วจามด้วย เสียงเปี้ยมาแล้วตอนนี้ <laughs> อ๋อเจ็บคอ โอเคมา ได้สิบบล็อกแรกดาบเลยละกันนะฮะแล้วก็ตามด้วยเกาะนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจะซื้อมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยเสียดายของ โอเค เดี๋ยวเราแลก อาหารแล้วกันนะครับ กับบล็อก ปั๊บ โอเค อุดเตียง อุดเตียง อุดเตียงกันนะฮะ สำคัญเลย เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนะฮะ เฮ้ย มันมา เฮ้ย โห เกือบไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น ใจเย็น อย่าบอกแล้วเตียงผมแตกละ อ้าว ชิบหายละ อยู่สีแล้วเนี่ย สีแดงหมดหรือเปล่าวะ น่าอยู่สีแดงนะ โอ้ ไม่นะ เตียงข้า หมวก โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ใจเย็น อ้าว ตกเฉย โอเค มา เมื่อกี้น่าจะสีน้ำเงินนะฮะ ดูไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาแลกหมวกกันก่อนนะฮะ อันนี้ใช้สิบ damage แปด damage เจ็ด โอเค เอาตรงนี้เลย แล้วก็อันนี้ประสิทธิภาพ แล้วก็อาหาร แล้วก็ล็อกหมดเลย แล้วก็ เอ่อ เกาะหมดเลย นะฮะ แล้วก็ตามด้วยยานะฮะ เอ่อ ยาอะไรวะ ยา damage เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ยาเพิ่มเลือดปะ น่าจะยาเพิ่มเลือดนะ โอ้ สายจะซื้อบล็อกมากันเตียงซะหน่อย เตียงแตกไปแล้ว ไม่นะ โอเค ทุบบล็อกหาใช้ก่อนนะ ตอนแรกอยากได้ธนู เพราะว่าธนูมันสามารถทำได้หลายอย่างนะฮะ ยิงคนได้ด้วยนะฮะ อุ้ย ไฟ ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บตรงไหนวะเนี่ย เลือดไม่ลดเลย โอ้ย โดนทั้งธนู โดนทั้งยาพิษ ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ย เตียงก็ไม่มีแล้วด้วย มานะ โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย จะตายเอา เฮ้ย ที ที เฮ้ย ได้ ปาได้ ปาได้ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ โอเค เฮ้ย ได้ดาบเทพว่ะ เฮ้ย ได้ดาบไฟว่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่ ความคมสามกระเด็นกลับสอง โอเค โอเค ได้อยู่นะฮะ ถือว่ายังดีอยู่ โถ เกาะเทพมาแล้วก็ ดาบนะฮะ ตอนนี้ได้ธนู เฮ้ย ธนู เฮ้ย ของดีว่ะ เดี๋ยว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  เอาอาหารไปไว้ไหนดี โอเค โอเค ให้ก็ตีกันไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปหา ฟึบ สั่งทางดีๆก่อน เดี๋ยวจะตกเองอะโถ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้โห ไม่โดนอีก โอ้โห ไม่โดน ชิบหายละ เอาไงดีเนี่ย ไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน ยิงไงไม่โดนเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ตะละ โอ้โห ลืม ลืมว่าตัวเองไม่มีเตียง ชิบหายแล้ว เออ ไม่นะ โอเคแล้วครับ ก็สำหรับ วิดีโอนี้ก็เพียงมีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะผม ก็สวัสดีครับ เฮ้ยโจ้เดี๋ยวมันคลิปหน้าเรามาแก้แค้นไว้โถ่เอ้ย ไม่ยอมหรอก โถ่ไม่ได้เกมอ่ะ เฮ้ย พี่โนนหนึ่งอยู่แล้ว เฮ้ย บาย